ค่ะของเราก็จะเป็นแนวแบบ comedy
นี่น่าจะเป็น comedy เต็มตัวของปางเรื่องแรก
ใช่ค่ะปางไม่เคยเล่น comedy มาก่อน เรื่องนี้จะเป็นเรื่องแรกในชีวิตค่ะ แล้วก็เป็น comedy สิบแปดบวกครั้งแรกในชีวิตด้วยค่ะ
ไบร์ทล่ะ หาก key message ของเรื่องนี้ต้องการสื่ออะไรกับคนดู
จริงๆต้องการจะสอนคนดูให้ จริงๆมาสอนผ่านตัวละครนนท์ว่าแบบจากคนที่ไม่เคยมีความรักไม่ศรัทธาในความรัก ให้กลับมากลายเป็นคนที่รักเป็นความรักคืออะไรทำยังไงถึงเรียกว่ารักอะไรประมาณนี้ครับโดยมีเงื่อนไขก็คือนั่นแหละ คือมีแบบมันมีมันมีเดิมพันอยู่ว่าถ้าทำไม่ได้อะ
อ้าว
ไอเรื่องที่เราชอบที่สุดอะมันจะหายไปตลอดกาลเลยนะ
ไปไหนมาไหนมีคนจะถามถามว่า เรื่องจริงหรือเปล่า
เป็นเรื่องจริงของคนเขียนบทครับผมไม่แก้ไม่ใช่ของผมครับผม
แล้วจริงๆคือเราแข็งไม่แข็ง
โอ้
นี่แน่ได้โอ
ไม่ใน ในเรื่องมันเป็น key message ในเรื่อง
อ๋อโอเค
แต่อันนี้ถามเรื่องจริงใช่ไหม
ใช่มัน key message ในเรื่องเออตรงนี้ไบร์ทจะยังไงบ้าง
อ่าใช่ ในเรื่องมันก็เคยแข็งมาก่อนแล้ววันหนึ่งมันก็ไม่แข็งแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาแข็งใหม่ มันเป็นอย่างนี้แหละครับพอพอมันแข็งสักพักมันก็จะเริ่มอ่อน
เรามึงพูดดี
หมายถึงใจเราอ่ะ
อ๋อโอเค
มันเหนื่อยมากนะกับการถ่ายอะไรแบบนี้มันมันหลายเทค ทันไหมวะ
ช่วงแรกๆที่เข้าฉากแปดบวกทะลึ่งทะลึ่งไบร์ทเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยมันโดนเวิร์กช็อปเยอะที่สุดในบรรดานักแสดงทั้งหมดเลยมั้งคะเพราะว่ามันแบบมันต้องพูดอะไรที่สิบแปดบวกเยอะมันมีคำหยาบเยอะแล้วมันก็มี action ที่เหมือนแบบเราไม่เคยทำมาก่อนต้องแบบไม่เขินอ่ะต้องไม่เขินเวลาที่เขายิงมุกสิบแปดบวกมาอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไปเรื่อยๆ
แพทล่ะมีฉากสิบแปดบวกกับไบร์ท
อะไรนะคะ
มีฉากแบบว่าทะลึ่งทะลึ่งสิบแปดบวกกับไบร์ทบ้างไหม
หนูคือเส้นเรื่องหนูอาจจะไม่ได้ฉูดฉาดเท่าแบบตัวอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าหนูเป็นแบบเหมือน general base ของไบร์ทอะไรอย่างเงี้ย
แบบว่าเขาแบบข่มขู่ใช่ไหม
ใช่ เป็นเจ้านายเป็นเจ้านาย
ใช่เจ้านาย
แต่เหมือนว่าเห็นป่ะแต่เห็นป้าบอกรายการบอกว่าเมาไบร์ทที่บอกว่าไบร์ทก็คือเดินอย่างนั้น
ก็ชุดที่เคยเห็นในละครนั่นแหละเขาก็ใส่แค่นั้นละค่ะแล้วเขาก็ใส่แบบ bathrobe อันนี้เขาก็เดินไปเดินมา เวลาพักกองอ่ะซึ่งมันเป็นที่สาธารณะมันเป็นที่จอดรถที่แบบ public อ่ะชีก็นั่งอยู่ในชุด bathrobe อย่างเงี้ย
อ่ะตกใจหรือไงโอ้คุณฮะ
เราก็นั่งดูสิคะเอารอเล่น
ผมไม่อายแล้วนะผ่านเรื่องนี้ไปผมไม่อายแล้ว
ต้องดูเพราะอะไรก็นั่งอยู่ตรงข้ามไง
จริงๆไบร์ทมีเขินไหมกับการที่มันจะแบบว่า
คือ จริงๆแรกๆเขินแต่ผมมารู้ตัวเองว่าผมเลิกเขินคือผมใส่ผ้าขนหนูตัวเดียวอยู่กลางเยาวราชผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย
เออ
เฮ้ยทำไมเราไม่อายวะ
เออ
มันก็ชินไปแล้วอะไรเงี้ย
เออจริงๆเวลาอย่างเงี้ยเราเขินผู้หญิงคนไหนที่สุดที่ร่วมเล่นด้วยกันอะในเรื่องเนี้ย
ผมว่าผมไร้ยางอายไปแล้วพี่ ผมไม่เขินอะไรทั้งนั้นแล้ว
เออ
แสดงว่าเราเวลาเข้ากับปางก็อีกแบบลิซ่าอีกแบบนาน่าอีกแบบแพทอีกแบบใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ซึ่งผู้หญิงแต่ละคนในเรื่องนี้ก็จะแบบว่ามันชื่อเรื่องว่า Love Lesson มันจะเป็นเหมือนบทเรียนให้เราในแต่ละบทแต่ละบทว่าเฮ้ยแบบนี้เรียกว่าความรักหรือเปล่า แบบนี้เป็นยังไงมันเหมือนจะรักนะ แต่มันก็มีอะไรสักอย่างจนกระทั่งเราเจอรักที่แท้จริงอะไรเงี้ยครับ
แพทได้มาอยู่ทีมงานใหม่ๆมาครั้งแรกเป็นไง
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ทำงานกับช่องวันด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็มัน unexpected ประมาณหนึ่งสนุกมาก สนุกมากคือเวลาเล่นหรือว่าอยู่ในซีนหรือว่าซีนที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยขำกันเอง
อืม
ขำกันเองมาก เราจะรู้สึก เราจะรู้สึกยากมากเพราะว่าเสียงขำจากมอนิเตอร์ดังมาก
เออ ใช่
คือถ้ารู้สึกว่าได้ยินเสียงขำจากมอนิเตอร์แบบพุ่มกับเราจะมีหลายคนใช่ไหมถ้าได้ยินเสียงขำจากตรงนั้นแปลว่า success ละ
ผ่านเออผ่านแล้ว
ละเออ
ปางตั้งแต่ปล่อย teaser จนแบบว่าเขาเห็นเราในสไตล์การเล่นอย่างเงี้ยคนรอบข้างหรือเพื่อนว่าไง
ใช่มีคนแบบอยากดูบางเล่นเรื่องนี้เยอะมากค่ะ แล้วเวลาไปพูดโปรโมทที่ไหนอะว่าแบบเนี่ยบทมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้มีแต่คนบอกว่าโอ้ยอยากเล่นจังเลย เพราะอยากไปอยู่กับไบร์ท
แต่ว่าในบทอะในบทตอนแรกอะมันจะเป็นเขาจะเขียนมาว่าให้เรียกเรียกพี่ปังว่าคุณพี่หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คือพอเขาเล่นไปเรื่อยๆอะทุกคนเปลี่ยนแล้วในบทก็ต้องเปลี่ยนเลยเขาเรียกเขาว่าเจ๊คือแบบเจ๊มากแบบแบบ
เออ
เจ๊มาก
เออใช่
เจ๊สุดๆเลยอะ
เรื่องนี้
ไบร์ท happy นะเรื่องนี้สาวๆรายล้อม
happy
ทำไมทำไมตอบไม่จริงเลยอะ
อะไรกันอยากถามว่าไบร์ทร่วมงานกับตีชาเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
แล้วมันมันมันเป็นยังไงมันมันมันดู experience หรือมันคือแบบเฮ้ยว้าวหรือว่ายังไง
ว้าวมากติช่าคือเป็นอีกคนหนึ่งที่ผม ผมไม่เคยเห็นเขาแสดงนะผมไม่เคยดูงานเขาแต่ว่าพอมาเล่นด้วยกันนะผมว่าเขาเป็นคนสุดมาก
อ่า
energy เขาแบบไม่มีวัน drop เลยเนาะติช่าคือแบบโห
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยแต่คนนี้เป็นบททดสอบเลยนะแบบห้ามขำเด็ดขาด
ยังไงอ่ะ
คือแบบ คือถ้าเล่นกับเขาคือเขาแบบสุดมากใช่ไหมคือเวลาเขามาสุดอะ
อ่ะ
แล้วเราห้ามขำอะไม่งั้นมันหลุด
นอกสคริปต์มา
มันต้องฮึบขำอะ
เขาอินพอไว้ป่ะ
จริง
เออเราต้องใจแข็งอะพี่เราต้องใจแข็งมากๆเนี่ยเข้าบ่อยไปเข้าบ่อย
มันเข้ากับติช่าบ่อยมากติช่าเขาก็จะมาในหลายลุคเขาจะเปลี่ยนลุคมาหาผมเรื่อยๆ ใช่ไหม
ใช
อ่าอ่าอย่างเมื่อกี้
่
teaser ก็คือหนึ่งลุค
เอา teaser คือเป็นมาดอนน่า
หนึ่งในนั้น
อุ้ยพี่อันนั้น
อ่า
อันนั้นคือหนึ่งหนึ่งลุคมันจะมีอีกหลายๆยุคหลายๆหลายๆลุคแล้วก็จะเปลี่ยนภาษาพูดไปเรื่อยๆด้วย
น้ำจิ้มเลย
จริงๆเวลาเล่นอย่างนี้มันต้องคุยหรือมันต้องเตรียมกันยังไงบ้างเพราะว่ามันดูเป็นแบบว่าไหลลื่น
จริงๆไม่ค่อยได้เตรียมเรื่องนี้นะพวกเราเล่นกันคือออกแนว improvise มากกว่าแบบไปเจอกันหน้างานแล้วมันก็จะได้ความตลกหรืออะไรบางอย่างแบบ
ใช่
moment อะไร
มันสดมาก
มันสดมากคือยิ่งเล่นเราเล่นกับแพทคือบทเราสลวนมั่วตัวหมดแต่มันก็รู้เรื่อง
มั่ว เออ
เออเพราะเราแบบเป็นตัวละครแล้วก็เล่นกันอะไรเงี้ย
ปางเริ่มติดใจสไตล์ comedy ยังพอได้มาเล่นเรื่องนี้
สนุกดีค่ะ แต่ก็ยังยากสำหรับบางอยู่ดี แต่ว่าแบบไม่รู้ว่าเล่นเรามันใหม่ดี อันนี้มันเป็นเป็นเหมือนการแสดงใหม่ๆด้วยพอเป็นซีรีส์มันก็ทำอะไรได้มากขึ้นอย่างที่บอกบทมันก็ไม่ตายตัวแล้วก็ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ
อืมอืม
ได้ค้นพบอะไรใหม่
บายให้ฝากหน่อยว่า ถ้าใครอยากดูเวอร์ชั่นหวือหวาให้ดูทางแอป oneD แล้วก็ถ้าเวอร์ชั่นแบบว่าทั่วไปก็ทางทีวี
ๆเวอร์ว่า
ทางอะไรทีวี
ใช่
อ๋อมันไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่
อ่ะฝากเลย
อ๋อโอเค
มันมี uncut กับไม่ uncut
อ๋อโอเคโอเคครับก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับผมอันดับแรกเลยใครที่ยังไม่มีแอป oneD ไปโหลดก่อนเพราะว่าเรื่องของเราในเวอร์ชัน Uncut Uncen เนี่ยจะไปอยู่ใน oneD ซึ่งผมอยากให้คนดูในนั้นมากเพราะว่ามันสุดโต่งมากมันสนุกมากๆแล้วก็ขอฝาก Love Lesson ศูนย์หนึ่งศูนย์ ไว้ด้วยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม